วัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยและเพื่อน Official นะครับผมวันนี้ก็เวลาก็มาฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมหลังจากที่เราไปถ่ายคลิปอยู่วัดมานะครับ ผมอันนี้อยู่นอกวัดนะครับ จะมากับผู้ใดมื้อนี้กับไอ้มาให้คือเก่าครับ
สวัสดีครับอาบน้ำอาบในเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
มื้อนี้ขออนุญาตเกาะติดช่องใหญ่นะครับผมถ่ายถ่ายแข่งกันกับช่องใหญ่นะครับผมเอาเจ้าได้ก็ฝากช่องบักหลาน้ำเด้อครับเด้อครับพี่น้องครับ
ได้เลยครับได้เลย ครับผม เออฝากฝากส่องงอหน่อยน้ำเนาะ
ครับ
ครับกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ
กดแชร์อืม
มื้อนี้สิพาไปเบิ่งพี่น้องมาปูสาดแบบ
เป
สุดยอดิ
ดคือเต็มเร็วเถอะ
มา จังวะฝากมาด้วยพี่น้องอยู่ใช่ก่อนหนองบัวลำพูเลยเนาะ
หนองบัวลำพูครับวัด
นะครับพี่น้องบัวลำพู
โคกศรีเรืองครับ
วัดโคสีเรื่องนะครับ พี่น้อง
อำเภอนนนนนนสัง
พูดนะ ไอ้ไอ้ถ่ายรูปไหมหมดแล้วครับพี่น้องเขาก็ได้น้ำพุละแก้วกับไอ้หมาให้นะครับ
ขอบคุณเงาะน้อยอีหลีครับมื้อนี้โอ้ฝากฝากฝากท้องไว้ครับเงาะน้อยตั้งแต่กาแฟมื้อเช้าแล้วเนาะครับ แล้วก็มานี่ก็น้ำอุ้ยน้ำเสาวรสได้ดิ
จวดคือเขาครับ
แซ่บจวดคือเก่าครับ
เดี๋ยวเราย่างไปทักทายพี่ทักทายน้องเนาะทักทายพี่น้องทางหน้าหัน
ว้ายโอ้พี่น้องคือมาแต่เว้นเถอะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าติโท
มา มาแต่เว้นกัน
มาปูสาดแต่เว้นแท้บ่ฮ้อนบ่
โอ้เต็มแล้วนะพี่น้อง พ่อพ่อสำนีแหละรอบรอบมาสำนีดิ
ฮะเอาทำนี่บ่
เอาสำนีมันต้องมึงหน่อย
เพิ่นบ่ได้เก็บบาท
โอ้เจ้
ห้ามเคลื่อนย้ายนะคะ เมียน้อยพ่อโจนะ
โอ้ย เฮ้ย
เคลื่อนย้าย
ใครอีกผู้ใดเป็นเมียหน่อยพ่อโจ
คุ้มไหนดิคุ้มไหน
ผู้นี้บอก
จ้านั่งอยู่นี่แหละค่ะ
เอาอีกแล้วตากประหยัดได้ครับ
ค่ะ
โอ้ยมานั่งตากแดดพี่น้อง
ใจมากแหม
ใจมาก
ค่ะ
ใจรักมักมวน
แมน
โอ้
อันสัตว์โมมาบอก
สุดยอดเลยครับ
ปานใดก็ยังมาเนาะ
แดดประเดี๋ยวยังมานั่งถ่าอยู่นี่
เนาะ สิบ่สิบ่กลับเมียหาลูกหาเต่าเลยบ่แม่โสทีมเล่นบ่มื้อนี้
ลูกกับเขาค่ายลูกเสียแล้ว
ไผสิมาส่งเขาวส่งน้ำบัด
เอานี่ดิเพิ่นใจดีคือหยังนี่แหมเพิ่น้ใจดีคือหยังนี่เด้นั่น
โอ ย อืมมื้อนี้มื้อนี้เอาบอกยังไงว่าผัวกับลูกนี่ป๋าเลย
แมนวันนี้
ลูกกับเขาค่ายลูกเสีย
โอ้ลูกเขาลูกมื้อนี้ลูกเขาใครลูกเสือ
แม่น
ม
ผัวกับเขาเว้นี
มเอาแล้วผัวกับเขาเว้น
อืม
จวดอีหลีไว้อีแม่ไหมได้การเลยฮ่าฮ่าฮ่า
มักแหมอยากเบิ่งแหมนั่งเฝ้าตัวเขาเสียวสัตว์เฮาลง
เอามาปูโลดเนี่ยของผู้ใดเนี่ยซ่องเนี่ยว่างค่ะบ่เกินยายว่ายายหนูเอาโลดเนี่ยนะ
แม่น
ปูเลยปูเลยน่ะ
เออโอ้เอาเลยแม่จวด
เออจวดหมดแรง
สวดแจงนะแม่เด้อคันอยู่ไกลปะเนี่ย
ปูเลยแม่หนูปูเลย
ฝากปูด้วยแม่เดี๋ยว
ปูนี่ก็ได้
มือแรงจังไดก็เต็มเนาะแม่เนาะ
ค่ะต้นนี้ก็สิเต็มแล้ว
มือแรง มือแรงนี่เป็นงานการกุศลคืองานฟรี
จ้า
งานฟรี
เมียน
ก็กับพี่น้องบ้านเฮาแหละจังได้ ไอ้เอียงก็เฮินแบบ ร่วมใจกันสร้างกันมาเนาะแม่เนาะร่วมใจร่วมบุญกันเห็นมา
อันนี้ปูได้พื้นเดียวอีกพื้นนึงเนี่ยมองย้ายเนี่ย
จังได้สาวน้อยเพชรบันแพงมาเนาะแม่เนาะมีบุญวาสนาจังได้พอกัน
แม่ แม่กันปูบ่ได้ก็มาปูต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
อืม
ลูกนี่ก็ได้
ทั้งทางนี่ก็ได้เนี่ย
อืม
เออเนี่ยย้ายกับปูรอดกับซุ้มเดียวกัน
จ้า
อู้ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
ปูได้บ่จ้า
สุดยอด
เอาได้อีกผืนนึงอะเด้
อืมคันความมักมันยังกับบ่ฮ้อน
ลงได้บ่ล่ะ
พุ่นน่ะอีแม่เพิ่นก็มา
เอาย้ายลงได้ก็ลง ไปลงได้ก็ลง ฮ้อนไปได้ก็นั่งเด้อ
กินข้าวแหน่เด้อแม่เด้อ
จ้า กินมาแล้วลูกกินมาแล้วแม่กินมาแล้ว
กินมาแล้ว
อัน
ยายบ่เมียสิยายสินั่งอยู่นี่เลยสิ
มาโดนแล้วแม่ บ่เมียแล้วบาดเนี่ย
พอดียายอยู่นี่ล่ะเขาฮู้แล้วยายอยู่นี่ยายบ่เมีย
อืม
เขาอ่อน เขาพร้อมเตรียมพร้อมพุ่นน่ะ เออ
แม่ แม่อย่าไปกู้ศาสตร์เพิ่นขึ้นนะนะแม่กู้ศาสตร์เพิ่นขึ้นบ่
ยายปูสาดเพิ่นลงนะเนี่ยพื้นเนี่ย
จะกู้ศาสตร์เพิ่นขึ้นเด้
ทับกันไว้หมดเออ
แม่ยัง
เออ เอาเอาพี่น้องก็มาหลายแล้วครับคุณบรรยากาศครับหน้าเวทีเฮา
จักสิมีหม่องนั่งบ่บุจักสิมี
จอดครับบ้านเอียงก่อนไหมบ้านเอียง
บ้านนี้บ่
ครับผม
บ้านโคกสีเหลือง
บ้านโคกสีเรื่องนะครับพี่น้องครับ อยู่หนองบัวลำพูเฮานี่แหละบ่ไกลบ่ไกลนะครับหวังว่าพี่น้องหนองบัวลำพูสิมาให้กำลังใจกันหลายเนาะครับมื้อแลงเนาะแม่
ยายมันคือของของเนี่ยล่ะ
ไหน คือสมซาสมหรือบ่คือโพดคือโพแถสนอก
นี่
ของก็เจ้าก็เพิ่นนั่นเพิ่นลูกออกมามันเย่บางนึงอะน่ะ
ตัวใดที่บ่ได้ปูน่ะก็คือเพิ่นบ่ได้ปูดอกแม่
ทีมงาน ทีมงานต่างเวทีเฮาก็เต็มที่นะครับ พี่น้องครับ ทีมงานต่างเวทีเฮาก็เต็มที่ครับ สุดยอดเลยครับเอ้าพี่น้องบ่เข้าหุ่มผมก็บ่เข้าหุ่มเหมือนกันครับ โอ้ปากหอดทุ่งไว้พร้อมครับ อุ้ยห้ามง่ายพะนะสุดยอดเลยครับฮ้อนบ่แม่
ฮ้อนจ้ามานั่งเบิ่งกันจ้า
แม่ให้กำลังใจทีมงานเนาะแม่เนาะ
จ้า
ว่าจะมี
อ้าวแดดบ่แดดมาสูสิละ
แม่นครับแม่อู้มีหอดของฟรีมาแจกครับมาแจกหอดทีมงานคอนไว้เฮาครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับแม่
ไปไปโลกเลยไป
ครับบักลากินน้ำนี่แหละครับแม่
เออ แม่เป็น FC อยู่แม่เบิ่งตลอัดก็ไม่ตะเวนก็มูแท้ลูก
อำ คร บ นี่ อีแม่
โทษโทษ เดี๋ยวไม่เลี้ยแม่สิเอาขนมจีนมาให้คู่ไก่เด้อค่ะไม่กินน้ำคู่ไก่เด้อ
มา ครับผมครับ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 แม่ครับ
คู่ไก่ก็มานาน่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับบู ย
แม่จะไปเฮ็ดลงทานในวัดในคนละบ้านนี่
มีว่าของฟรีมาแจกห้วนๆมาได้บ่
อ้าวถ่ายรูป
สุดยอดเลยครับใกล้จะเบิดแล้วครับเอ้า
ก็เจ้าท่านแล้วสีส้มสีส้มแม่นก็ลาน
ว่านี่ยังนี่งานเนี่ยอุทิศกุศลให้นายไม้เด้อนั่น
เออนายไม้น่ะนี่น่ะแม่นาย้ไม้
โอ งานอีหยังก่อนแม่
เอางานโหวตวันหมู่แม่เฮ็ดลง้ทานแล้วจะไปวัดปะนี้แล้วคิดพ่อคอนไว้ก็เลยเอาไม้คอนไว้ก่อน
โอ ครับผม โอ้น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
ยิ้มยิ้มโทรศัพท์ไปพินิจ
ผมพี่น้องครับ จากอีแม่เพิ่นนะครับ ผม เอาน้ำมาแจกคอนวอยพร้อมครับ ขอบคุณหลาย ๆเด้อแม่ครับ
คอนไว้เก้โฮมเป็นเจฟซีเก้โฮมนั่นล่ะแม่เบิ่งตลอดเอฟซีเธอก็เบิ่ง
โอ้ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับแม่ครับ
จ้าจ้า
แม่นายไม้แม่นายไม้น่ะไม่เฮ็ดน่ะแม่นายไม้ไม้ที่น้องพรนั่นละแม่นายไม้
ไอ้ลาดเอาไม้เพิ่นแน่ปั๊บ
บรรยากาศร้อนๆครับ กินน้ำเย็นๆครับพี่น้อง
เอามาหน่อย
พี่แม่ ครับสวัสดีครับแม่
ป้าดแม่
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ป้าจะอยู่หลงจับหมดเนาะ
เอามาหุ้งยังหมดตัว
ที่แม่เราเบิ่งดีดีแล้ว
ออกช่องบางหลายนะแม่เด้อแม่เด้อ
จ้า
ครับ
เราจักหมดผู้หมดผู้จักหมดทุกคนมานี่แม่
ติดตามตลอด มาหน่อยเนาะมาพอนุ่นแม่บี
นี
พอต้นแม่กิน
่ ครับ
เสียบี้
ครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่หลายๆด้วยครับเด้อนะครับผมเอาน้ำมาแจกทีมงานเราครับ
บัดนี้เล่าอยู่บ้านกบม่วงนี่ติอีโบก็ยังว่ายายหุ่นก็ยังว่าคนบ้านกบม่วง
แบบน้ำเย็นๆนะครับพี่น้อง
แต่เลียตัวเล่าแท้
มาหลาย ๆ มาหลาย ๆ คนหนองบัวมาให้กำลังใจอุ้งอิงกับโลโก้
นี่
โลโก้นะคะ
พี่โลโก้ก็อยู่หน้องบัวลำพูใช่ไหมครับ
ใช่พี่โลโก้อยู่หนองบัวลำพูมาให้กำลังใจพี่โลโก้ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ว่าสิมันเลี้ยงเสียอยู่
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ครับผม บ๊ายบายครับวู้ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม